เสียงเบาๆโอ้โหครั้งเดียวติดครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแต่ละวัน ชาแนล ครับวันนี้พามาดูงานสร้างเป็น EP สุดท้ายนะฮะซึ่งก็ได้เสร็จ ไปที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของรถคันนี้นะฮะเขาเรียกว่ารุ่นอะไรครับเนี่ยต้องถามเจ้าของรถแล้วนะฮะ ซึ่งรถคันนี้ไม่ใช่รถผมนะฮะ เป็นรถของอาจารย์นะครับ อาจารย์ บ้านหนองแปนเป็นงานศิลป์นะครับงานสร้างมือนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จักกับเจ้าของรถกันเลยครับเดินทางนี้ครับผม ท่านอาจารย์ครับโอ้โหครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
อาจารย์ชื่ออะไรครับ
สมพรครับผม
สมพรเป็นสอนอยู่ไหนครับอาจารย์
โอ้บ้านหนองแปนครับ
หนองแปนเนาะสอนศิลปะนะฮะก็เลยมาทำในส่วนของงานสร้างนะครับ รีวิวในส่วนของ อันนี้บอไม้ครับพี่น้องเอา บอไม้ครับอันนี้เป็นงานทำมือ
งานทำมือครับงาน handmade ครับ
งาน handmade
บ่อนี้ได้แต่ได้
แต่ได้มา
มาจากขอบถนนนะครับข้างถนนครับที่ เห็นแล้วสวยงามดีเลยเอามาดัดแปลงครับผม
โอเค แป๊บนึงนะครับมีรถเข้า แล้วก็มารับชมในส่วนของ มาดูโช้คกันก่อนนะครับ อันนี้โช้คอะไรครับ
โอ้ YSS ครับผม
YSS อันนี้ซื้อจาก
ซื้อจาก Lazada นะครับ
Lazada นะครับ
ครับผม
Lazada อันนี้เป็นงานเบิกนะครับอันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
คู่นี้ประมาณ600กว่าบาทครับผม
600 กว่าบาทเนาะ แล้วก็เป็นในส่วนของชุดยางหน้าหลังนี่เบิกใหม่เนาะ
เบิกใหม่ครับ
ส่วนในส่วนของชุดล้อนี่เป็น ล้อเดิม ไดสีนะครับ ล้อเดิมไดสี อาร์มก็เป็นอาร์มเดิมไดสีใช่ไหมครับแล้วก็เก็บน็อตสีในส่วนของ ช่วงล่างนิดนึงนิดหน่อยนะครับ แล้วก็โซ่เป็นข้างหน้าเป็น15ข้างหลังเป็น
28
28ฟันเอ้ย30ฟันนะครับนี่ครับนี่ไง 30ครับ30ฟัน420นะครับ
อ๋อ30แล้วครับ
มาดูในส่วนของฝั่งนี้นะครับ <coughs> ฝั่งนี้เป็นอะไรครับอาจารย์ คาบู
คาบูเว็บเดิมครับเบิกใหม่ครับ
อันนี้เบิกใหม่เนาะ
เบิกเมื่อเช้า
ราคาเบิก
500 กว่าบาทนะครับ
ตอนนี้ 500 กว่าบาทอันนี้กอง
ครับผม กองนี้ของแถมครับ
ของแถม
ครับผม
อยู่ร้านเพื่อนนี่แหละเนาะ
ครับ
<laughs> แล้วก็มาดูโอ้โชคสวยแต่ว่าโชคชุบท่องแทนป่ะครับเนี่ย
โอ้ตัวนี้ทองแท้ครับ
โอ้โหดแต่ว่า โอ้โหฮะ
ตัวนี้
โชคราคาได้มา
โชคตัวนี้ราคาได้มา 1,400 ครับผม
1,400เบิกอันนี้เบิกใหม่เลยเนาะ
เบิกใหม่ครับจาก Lazada เหมือนกันครับ
Lazada เหมือนกัน เว้ยเตะใจบางโคนหน้าครับอันนี้งานทำมือครับ นี่เป็นอะไรครับนี่เป็นเหล็กมาเชื่อมมาเนาะ
เป็นเหล็กเสา เป็นเสาจากร้านซ่อมนี่แหละครับ
ร้านซ่อม
ครับผม
มาดูชุดไฟนี่ไฟเดิมเนาะ
ใช่ครับไฟเดิม
ชุดไฟเดิมชุดไฟหน้าเดิม แฮนด์นี่เป็นแฮนด์เบิกใหม่นะครับ
แฮนด์เดิมครับพ่นสีเอาครับ
โอ้แฮนด์เดิมพ่นสีนะครับเป็นแฮนด์เดิมพ่นสีครับ มาดูในส่วนของฝั่งนี้บ้างครับ ท่อนะครับท่อเบิกนะครับ
ท่อเบิกใหม่ครับ
ท่อเบิกใหม่ราคาแพงไหมครับตอนนี้ครับท่อราคาซื้อมา
ท่อตัวนี้ผมซื้อมาจาก Lazada ประมาณ600กว่าบาทเหมือนกันครับ
ตัวนี้ของ SR นะ
ครับผม
SR Lazada ครับตัวนี้ครับ เงาตาแตกเลยปะ ส่วนในส่วนของโครงนี่ปัดนะครับ โครงปัด แล้วก็ พ่นเคลือบเงาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เคลือบเงา
คอนเซปต์สีสนิมนะครับ
สีสนิมคอนเซปต์ แล้วก็ในส่วนของเครื่องครับทำอะไรบ้างครับเนี่ย
เครื่อง
ชุดเครื่องข้างใน
ถอดชุด ส่วนบนครับส่วนบนก็
ส่วนบนบดเบา
บดวาล์วเปลี่ยนลูกสูบ
ลูกสูบใหม่เนาะ
ครับผม
แล้วก็มัดไฟใช่ไหมฮะเปลี่ยนมัดไฟใหม่
ใช่ครับมัดไฟใหม่ด้วยครับ
แล้วก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจาก
เรียบร้อย
ที่จอดนานแล้วใช่ไหมครับ
จอดนานแล้วครับแก้หลายรอบแล้วครับรถคันนี้
หลายรอบแล้วเนาะโอ้ลืมเห็นประกับ อันนี้ก็ประกับก็เบิกใหม่นะครับ นี่ครับประกับ ประมาณนี้ครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าสวยครับรถอันนี้เป็นรถรุ่นอะไรครับชื่อว่า
รถรุ่นนี้เป็นชื่อว่าเป็น ยามาฮ่าบ๊อบบี้ครับ
บ๊อบบี้เนาะ
แต่ผมมาทำใส่เครื่องเวฟ100
อ๋อเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับอยู่ด้านบนเลยนะครับว่าก่อนที่จะมาทำมันเป็นประมาณนี้ นะครับเอาขึ้นรูปแล้วครับแล้วก็ทำออกมาแล้วจะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ขอฟังเสียงนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ครับเอาให้อาจารย์สตาร์ทเสียงเลยครับ ฟังเสียงเบาๆโอ้โหครั้งเดียวติดครับ ครับ เสียงเครื่องนี่นิ่มๆเลยครับ เครื่องนิ่มๆเลยครับ ไฟหน้าไฟตาออกนะครับไฟท้ายติดนะครับ
ไฟท้ายของ6 ล้อ
ไฟท้าย6 ล้อครับทั่วไปครับ หาซื้อได้ที่ร้านอุปกรณ์ <laughs> ประมาณนั้นฮะดับเครื่องเลยครับ อันนี้โมดิฟายโดยช่างร้านช่างนุบ้านหนองแปนนะครับ ทางออกบ้านหนองแปงนะฮะตำบลหนองแปงอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ สนใจผ่านไปผ่านมาก็อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับอยู่ท้ายบ้านหนองแปนนะฮะมองหาได้ง่ายมากนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับในส่วนของร้าน นี่ครับ บรรยากาศในร้านครับ แล้วก็บรรยากาศ รอบๆบ้านนะฮะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มีรถในส่วนของนี่ครับ เปลี่ยนยางทำหมดนะครับในส่วนของโมดิฟายรถยนต์นะฮะมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผ่านไปผ่านมานะครับผม แวะทักทายแวะใช้บริการได้นะครับ ช่างนุโมดิฟายบ้านหนองแปนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมในส่วนของช่องแต่ละวัน ชาแนล ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
You make me think about you, about you.